สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาตำแตงนะคะ แซ่บๆ เลยจ้ะ ขั้นแรกเราก็ใส่พริกแห้งนะคะ ที่เราเอาไปคั่วนะจ๊ะ ถ้าเป็นแบบคั่วแบบนี้เราจะได้แบบหอมแบบกลิ่นของพริกคั่ว แล้วก็เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานด้วยนะคะ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้าทุกคน เพิ่มความนัวความแซ่บนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปก็น้ำตาลนะคะ บ้านนี้ติดหวานนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลไปเยอะหน่อยนะคะ เราจะตำออกแบบประมาณเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะทุกคน ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า ปลาร้านะคะ ใส่เยอะก็เค็มจ้า <laughs> ก็ใส่ตามพอดีพอเหมาะนะจ๊ะทุกคน แล้วก็คนคนโคเลโคเลให้น้ำตาลละลายนะคะ ต่อไปเราก็ใส่มะเขือเทศจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า มะเขือเทศกินแล้วผิวสวย ต่อไปก็ใส่มะนาวนะจ๊ะ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ น่าจะต้องใส่แบบทั้งลูกนะคะ แล้วตำโคเลโคเลแล้วก็ชิมดูนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม ชอบหวานเยอะกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ ตามชอบเลยนะจ๊ะ อันนี้เปรี้ยวยังไม่ได้ระดับนะคะ เราต้องใส่มะนาวเพิ่มไปเลยจ้า จัดไปเลยจ้า หนึ่งลูก เปรี้ยวซี้ดแซ่บซี้ดไปเลยจ้า เผ็ดเปรี้ยวหวาน พากย์ไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะจ๊ะทุกคน โคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมอีกรอบนึงนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นอันใช้ได้อร่อยแล้ว ต่อไปก็ใส่แตงกวาจ้ะทุกคน ที่เราสับไว้นะคะ ใส่ไปหมดเลยจ้า แล้วก็ตำโคละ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 ให้เข้ากันจ้า สีสันน่าทานมาก เห็นไหมทุกคน ถ้าใส่พริกแห้งที่มันเป็นพริกแห้งคั่ว มันจะน่าทานมาก พร้อมเสิร์ฟจ้า ว้าว แซ่บแน่นอน <laughs> สีสันคือแซ่บแน่นอนค่ะทุกคน เผ็ดเปรี้ยวหวานจริงๆ เราชอบแบบที่มันเป็นตำๆ จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ มันก็ไม่ถึงกับเผ็ดมาก แต่ก็คือไม่ค่อยเผ็ดมาก แล้วก็เปรี้ยวหวานนะคะ มันจะลงตัวแล้วก็อร่อยมาก โอเค เราไปกินกันเลยค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บุยบุย